ฮักคนเมืองอู้กำเมืองนะเจ้า เฮาฮู้ดีว่าเฮายะอ่ะหยัง มีคุณค่าก่อ ละบ่มีความจ๋ำเป๋นใดๆ ตี้จะต้องมาเสียใจ๋ ถ้าไผคนอื่นยังผ่อบ่หัน ฮอยยิ้มของเฮาก็ยังจะเป๋นฮอยยิ้มตี้สวยงาม บ่ว่าไผจะชื่นชม กาว่าติ หื้อเฮาได้ยิน กาว่าบ่ได้ยินก่อดี สิ่งดีๆ ตี้เฮายะ จะทำหื้อเฮาฮู้สึกดีและสบายใจ๋ บ่ว่าไผจะฮับฮู้ก่อต๋าม กุ๊สิ่งตี้เฮายะละเฮาเป๋น ล้วนมีความหมายโดยบ่ต้อง ถ้าหื้อไผมาชื่นชม จ๋ำกำครูสอนเจ้า เรารู้ดีว่าเราทำอะไรมีคุณค่าหรือไม่ และไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องมานั่งเสียใจ ถ้าใครคนอื่นยังมองไม่เห็น รอยยิ้มของเราก็ยังจะเป็นรอยยิ้มที่สวยงามเสมอ ไม่ว่าใครจะชื่นชมหรือว่าติเตียน ให้เราได้ยินหรือว่าไม่ได้ยินก็ตาม สิ่งดีๆที่เราทำจะทำให้เรารู้สึกดีและสบายใจ ไม่ว่าใครจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม ทุกสิ่งที่เราทำและเราเป็นล้วนมีความหมาย โดยไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชม